รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อาทิเช่น ตลาดอเงิน โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม เซ็นทรัลรามอินทรา โรงพยาบาลสายไหม และโรงพยาบาลสินแพทย์ค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบจุดเก้า ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง สอง คันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Connect วัชรพลนะคะ ที่โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ออกแบบโดยเน้นความเป็นส่วนตัวในสไตล์คลาสสิกค่ะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนเพิ่มสิน แล้วก็อยู่ใกล้กับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อาทิเช่น ตลาดอเงิน โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม เซ็นทรัลรามอินทรา โรงพยาบาลสายไหม และโรงพยาบาลสินแพทย์ค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบจุดเก้า ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง สอง คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ พื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะมีขนาดกว้างกำลังดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ และก็ยังสามารถทำเป็นโซนทานข้าวได้อีกด้วยค่ะ ภายในชั้นหนึ่งนะคะยังมีในส่วนของห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ และในส่วนของโซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัวแล้วก็โซนซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ และยังมีในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ คุณผู้ชมสามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันเลยค่ะ สำหรับบริเวณชั้นสองนะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะจะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องพระหรือห้องสำหรับเด็กเล็กก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตและวางเฟอร์นิเจอร์ในส่วนอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ทั้งสองห้องนะคะก็จะมีหน้าต่างภายในห้องที่คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศแล้วก็รับแสงแดดเข้ามาได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครันใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะจะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆ และก็ยังสามารถทำเป็นโซนอื่นๆภายในห้องนอนได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในห้องนี้ยังมีหน้าต่างที่เยอะมากๆเลย สามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศรับแสงแดดแล้วก็ชมบรรยากาศภายในโครงการได้อีกด้วยค่ะ และภายในห้องนอนนะคะยังสามารถ connect ไปกับห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองใช้งานได้อย่างสะดวกได้เช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะคอนเนควัชรพลเพิ่มสิน โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนพหลโยธินประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายขับตามทางไปยังถนนเพิ่มสิน สามจุดเจ็ด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมในโซนวัชรพลนะคะ ที่โครงการ The Connect ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้